ยินดีต้อนรับเข้าสู่ bpn เล่าขานผี สถานที่ที่เรื่องราวจากเงามืดจะถูกถ่ายทอด ถ้าคุณพร้อมแล้ว จงปิดไฟและจงตั้งใจฟัง เพราะบางเรื่องอาจไม่ได้เป็นแค่ เรื่องเล่าเท่านั้น เรื่อง ผีถ้วยแก้ว เด็กมัธยมสี่คนลองเล่นผีถ้วยแก้วในห้องเรียนตอนเย็นพวกเขาถามว่า มีใครอยู่ตรงนี้ไหม ถ้วยแก้วขยับเอง ช้าๆไปที่คำว่ามี เด็กคนหนึ่งหัวเราะ ถ้าอยู่จริงขอให้แสดงให้เห็น ไฟในห้องดับวูบ กระดานเขียนเองว่า เห็นแล้ว ไม่ให้กลับ วันรุ่งขึ้น ห้องนั้นถูกล็อกเด็กทั้งสี่คน ไม่มีใครกลับบ้านอีกเลย คุณรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่าง ยังค้างคาในใจอย่าลืมติดตามเราต่อไป เพราะความหลอนยังไม่สิ้นสุดเพียงแค่นี้ ขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ในเรื่องราวถัดไป